สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC บรรยากาศยามมื้อเช้าหลังจากฝนตกเบิดคืน นอนลำก็บ่ได้ลำพี่น้อง เอาเดี๋ยวรถพ่อยุทธที่ตมขึ้นได้บ่เนาะบ่เนาะ ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง น้ำขังบ่ได้เล่นเลยเมื่อคืน เวทีกางเต็มรูปแบบแล้วก็ได้กู้ซื่อๆ ได้เก็บซื่อๆ คือบ่เดินหน้า เดินหน้าค่อยถอยไหม โอ้ย ยามจั่งซี้คณะกรรมการบ่เบิ่งเฮาเลย <laughs> ไม่มาดูมาแลเราเลย ผิดกันกับเขามาทีแรกเนี่ยเนาะ เขามาทีแรก เอาจอดหั่นเด้อ จอดนี่เด้อ บอกดีๆ เด้ ปัญญาสิบ่เบิ่งมาแยงเฮาเลยเด้ คณะกรรมการ คณะกรรมการสิล่ะ
มาเบิ่งสิซอยยามใด
ปัญญาสิบ่เบิ่งมาแยงเลย ปัญญาเขามาทีแรก เอาจอดบ่หั่นเด้อ ผ่านหม่องเด้อ หม่องนี้เด้อ คือว่าดีแท้นี่ หารถไถมาดึงซะตัว นี่จะขึ้นได้บ่เลยจ้ะ เดินหน้าสิขึ้นได้บ่
เดินหน้าก็มีจังหวะไป มันก็บ่ไป เดินหน้ามันก็บ่เลื่อน
โอ้ มันฟรีเนาะ แนวมันดินจังซี่เนาะ ดินนี่มันดินติดตีนนี่หั่น ถึกน้ำ โอ้ย เบิ่งบ่ได้เลย
มีแต่ดึงหน้าอย่างเดียวนะ
ดึงหน้าแหละ
ดึงหลังก็สิไปดึงไส
รถไฟคันนี้
อั่งเปา
อั่งเปา <laughs> สิออกได้บ่เนาะ
อั่งเปาก็มีวิธีเดียวก็คือเอาล้อหนึ่งขึ้น
เออ ล้อหนึ่งเหยียบนี่
เป็นไงพ่อยุทธ มันขึ้นได้อยู่บ่
บ่ มันหมุนซื่อๆ น่ะ มันบ่
มันฟรี
เดินหน้าได้บ่
ฟรี
บ่
เดินหน้าก็บ่ติงอีก นี่มึงมันเป็นอะไรของเขาบัดนี้
แต่คนยืนน่ะเท่เลย
มันดินมื่นเนาะ
มึงมันยังล้อมันน่ะ
บ่เป็นผลหยังเลย เบิดคำสิเว้าแล้วนี่
เบิดคำสิเว้า
ดิน เอาดินนั่นนี่มาคูนเนาะ
รถแม่ค้าคันนั้น
ดินจังซี่มันก็ติด
รถแม่ค้า
ดินเหนียวติดตีนแล้วนี่ ใส่คันใดล่
ะ นั่นเด้ คันโลหก ปิกอัพคันนั้น
โอ้
ดึงเลย จักสิดึงไปจังได๋ จะดึง
ย่องบ่
เออ
เอาพยาการออกแล้ว
คนพยาการของเปา
ของเปาบ่ เอาถอยมาสวน ผมจะเอาล้อหนึ่ง
เปาต้องขึ้นล้อหนึ่ง
รถอั่งเปาต้องออกมาก่อน
แม่น
มันค่อยสิได้
ล้อหนึ่ง
แต่ว่าบัดทีนี้หม่องอันนี่รถ 10 ล้อคันนี้เพิ่นแล่นร่องลึกมาแล้วนี่
พี่ยุทธมีปลั๊กไฟบ่อยู่ล้อนั่น
บ่แล้ว มีแต่ทางในแล้ว ผมได้ดึง ผมได้ถิ่มมันหัวปลั๊กไฟผมไว้แล้ว ผมดึงขาดเลย
โอ้ บ่ได้
มันเอาออกบ่ได้
เอาล็อกกุญแจไว้ติ
แม่น มันก็บ่จมนี่เลยนี่
มันบ่จม แต่มันฟรี มันขี้ดินฟรีเด้นี่
โอ้ย ดินบ่แม่นดิน
เฮ้ย
มันเป็นดินฟรีซื่อๆ ให้แป้นปีกแป้นเอ้ยครับ
เมื่อคืนได้อยู่บ่แม่
ผลงานมื้อคืนนี่พี่น้อง ทั้งคืนเลย ได้นอนเฝ้ากันซื่อๆ
โอ้ พ่อใหญ่รถคือได้หม่องล้างรถอีกแท้เนาะ
จั่งค่อยเอาลงมาล้าง
เจ้าเอาลงมาล้างติล่ะพ่อ
อันนั้นก็บืนเจียวตาซื่อขึ้นได้ก็ได้
คือจาบติดๆ มาเฮ็ดไปแต่แนวนี้ แนวหม่องล้าง
เจ้าเอาลงมาล้างติล่ะพ่อ ติพ่อ คันอยากล้างก็เอาลงมาล้างติล่ะรถว่า แบกหินแล้ว
หินติน่ะ
หิน
<laughs> อย่าไปให้อึ่งมันเยาะเย้ยเด้อ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เสียงอึ่ง โอ้ รับบทหนักครับพี่น้อง เทลงเลยแหละ มันสิวางหนุนเลย เอาวางหนุนเลยบ่ ที่ว่าใส่ล้อหลังพี้
แต่แล่นก่อน
วางล้อหลังพี้
เจ้าสิถอย เจ้าสิเดินหน้า
ถอยก่อน ฮะ
หับนำพ่อหลอดมา
เอา
ไฟน้ำท่วมอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
กำลังไปซ่อยน้ำท่วม วางเบิดกระสอบโลด
ใส่ล้อทางนั้น
ผู้ใดมีรถไถก็มาดึงนะพี่น้องเด้อ สิขาดก่อนดอกเว้ย เอาถือไว้เนาะ ไปเลย
ทางนั้นเป็นไงพ่อหลอด เหยียบลงไป
แม่นอยู่เด้
ฮะ
แม่นอยู่
คือจะเหยียบหินเนี่ยข่อยบ่เนี่ย
มันสิขึ้นมาได้บ่เท่านั้นล่ะ ขึ้นเหยียบหินได้บ่เท่านั้นล่ะ
เหยียบหินได้บ่
อ้ายเอา
อ้าว ขึ้นได้บ่ เอา ใกล้แล้ว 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 โอ้ โอ้ ขึ้นได้แล้วเว้ย เอาหักมาเลยบัดนี้ หักมา หักมา เลย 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 ได้อีก ได้อีก อีก
หักเลย หักเลย
พุ้นอะ ขนาดมันไหลอยู่ พอ เอา ล้อหลังได้เหยียบพื้นหรือว่าทำไม บ่ยากหรอก พอ โยก ค่อยโยก ค่อยโยก
แต่อย่าให้ล้อ
พอ เออ ว่าแต่อย่าให้ล้อหลังตกพื้น ไปบัดนี้ ได้การเลย ซาวเดียวเลย ไปเลย ขึ้นเลย นาน เอ้ย ไปเลย เลย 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 เออ
ในที่สุดเราก็สำเร็จ
ไป มันซุกไปเลย คันนั้นก็ได้ เอา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ครับ ทางผมก็สิเป็นมื่นอีกแล้ว